สวัสดีครับ อยู่กับช่องทำไปเรื่อยนะฮะ วันนี้จะมาทำการ ตั้งซี่ลวดนะครับ การตั้งซี่ลวดแต่ละคนแต่ละช่างเทคนิคคล้ายๆกันนะครับ ทำคล้ายๆกัน เห็นกันแล้วครับ เทคนิคของผมนะครับ คือใช้มือขันไปก่อน ไล่พร้อมกันเลย ดูความกลมก่อน เห็นไหมครับ เทคนิคของผมครับเริ่มเลยดีกว่าครับ ผมจะ ขันนิปเปิลเข้าไปก่อนครับ เข้าไปให้มันใกล้เคียงพอๆกันครับ เริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้แล้วก็จำไว้ เริ่มจากชุบเติมลมก็ได้ครับ ที่ใส่ชุบเติมลมนะ หันเข้าไปเลย ให้เหลือเกลียวไว้ประมาณนะ3เกลียว4เกลียวก่อนครับให้ได้รอบก่อนให้มันเท่ากันครับ เข้าใจนะครับเห็นกันหรือเปล่าครับ น่าจะเห็นนะฮะ เดี๋ยวถึงเวลาสำคัญนะผมจะ เอามาใกล้ๆครับกล้องนี้ดูคร่าวๆไปก่อนครับ ติดข้างไหนก็ขันฝั่งตรงข้ามครับเทคนิคเหมือนกันนะ ไล่เข้าไปเลย ไปเรื่อยๆครับให้มัน เข้าไปให้พร้อมกัน พยายามดึงให้ความตึงของแต่ละซี่เท่ากันนะครับ เทคนิคของผมนะ ให้เท่ากันครับเวลาตกหลุมตกอะไร เซฟได้เยอะครับ เต็มที่ซี่ลวดขาด แล้วก็ไม่ดุง ถ้าไม่หนักหนาสาหัสจริงก็ไม่ดุงหรอกครับ ยางไม่นิ่มเกินไป อะไรสมบูรณ์ทุกอย่างครับลืมบอกอย่างครับเวลาตั้งล้อครับเราต้องเช็คลูกปืนให้ดีนะครับอย่าให้มันงอกแงกนะครับต้องแบบแน่น ไม่งั้นเราจะตั้งแล้วมันจะไม่ตรงครับมันไม่ ได้ศูนย์กลมของมันไม่ได้ครับ ติดข้างไหนมีสองข้างครับติดข้างไหนก็ดึงฝั่งตรงข้ามครับ ถ้าด้านกลมยุบนี่ก็ดึงทั้งหมดเลยเป็นแผงเลยครับเดี๋ยว มาใกล้ๆก่อนครับใกล้ถึงขั้นตอนนั้นก่อนครับตอนนี้ขันเข้าไปก่อนครับ ที่ลวด ยาวมาก ถึงสักพักนะครับ ได้ครบรอบแล้ว ไม่ยากครับลองทำดูครับ อุปกรณ์ก็มีนี่ครับที่ตั้ง แล้วมีอีกตัวครับเห็นหรือเปล่าครับนี่ คงจะมีขายทั่วไปแล้วต้อง ถ้าอยากจะลองก็ซื้อที่ตั้งมาเลยครับ แล้วต้องมีเหล็กงัดยางด้วยต้องถอดล้อถอดอะไรครับ ฝึกไว้ครับความรู้ติดตัวไว้ก็ดีนะครับ ติดตัวไปจนวันตายครับเพราะพูดความรู้ ทำได้ก็ไม่ต้องไปจ้างช่างครับ ซ่อมเองได้บำรุงรักษาเองได้ก็สบายแล้ว เริ่มตึงเข้าไปหน่อยแล้วครับ ผมไล่รอบที่2แล้วนะเนี่ย จะเหลือไว้ประมาณครับ โชนเกลียวพอดีครับรอบแรกเหลือไว้4ลองที่โชนเกลียวเนี่ยมันจะได้รอบไหมครับถ้าไม่ได้ต้องคลายออกนะฮะ ดึงพยายามดึงให้เท่ากันไว้ก่อนนะครับ พยายามขันให้มัน ล้อทุกซี่เท่ากันไว้ก่อน เอ้ยไม่ใช่ครับ ให้ซี่ลวดทุกซี่ครับ พยายามขันให้ซี่ลวดทุกซี่ เข้าไปในปริมาณที่เท่ากันก่อนนะครับนี่ ดีกว่าเก่าหน่อยแล้ว เราเข้าไปอีกสักหน่อยครับ ดูครับเห็นกันแล้วครับมันไกลครับ เริ่มตรงแล้วนะ ดูที่เกลียวไปก่อนครับเนี่ยสังเกตผมก็สังเกตอยู่ที่เกลียวนะครับ เข้าไปประมาณ เกลียวให้เท่ากันก่อนครับ แล้วต่อไปจะขั้นตอน สำคัญขึ้นมาหน่อยนะครบรอบแล้ว ดูครับนี่มาดูใกล้ๆเลยครับ นะครับมาดูใกล้ๆครับ นี่ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เห็นกันนะฮะนี่แบบใกล้ๆเลย เอาตัวนี้ขึ้นมาครับ ตัวนี้ มองเห็นกันไหมครับ ตัวนี้ขึ้นมาตั้งเลย ลองหมุนเบาๆดูก่อน ตัวนี้ครับเวลาตั้งต้องทำให้นิ่งๆนะอย่าให้น้องแงกแงกมากครับ ถ้ามันไม่นิ่งก็เอาอะไรมาลองนะ มันต้องให้มันนิ่งๆเนี่ย เห็นกันนะครับ เข้าใจกันไหมครับ ดูนะ นี่ ไม่เห็นนะ นี่ต้องอย่างเงี้ยถึงจะเห็นนะครับ เวลาตั้งล้อนะครับศูนย์กลางเราต้องให้ได้ต้องเล็งอย่างนี้นะครับ เล็งศูนย์กลาง ผ่านตรงระหว่างกลางแล้วไปออกนู่นจะมองเห็นกันว่าครับเนี่ย ต้องพยายามมองไกลๆนี่ มันต้องอยู่ระหว่างกลางดุมนะฮะต้องสังเกต3จุดนะครับสำหรับตัวผมเองนะมีความกลมครับ ความกลมใช้ตัวนี้ครับนี่ สายใช้2ตัวนี้ครับ แล้วก็ต้องอยู่ศูนย์กลางระหว่างกลางของดุมด้วย ปัจจัย3อย่างนะครับซี่ลวดก็ตึงดึงอะไรก็เท่ากันหมดแล้ว ต้องทำให้ซี่ลวดให้ตึงให้เท่ากัน พยายามดึงให้เท่ากันครับ ผมจะเริ่มเลยนะ ผมจะไล่ทั้งคู่เลยครับ3อย่างทีเดียวเลยมองไป นี่มุมนี้มองไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยวก่อนครับ ไม่ค่อยเห็นครับ เห็นไม่ชัดครับกลัวจะไม่เข้าใจฮะ ไม่ชัดอีกแล้วครับ ยังไงดี เอาแบบนี้ก่อนดูก่อน ถ่ายทำไปก่อนครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจะให้ดู มองเห็นไหม เดี๋ยวดูนะครับ ลองดูความกลมก่อนครับดูความกลางของดุมก่อนครับให้มันอยู่กลางดุมล้อฮะสังเกตดูฮะ เดี๋ยวผมจะดูด้วยตาเปล่าก่อนนะ ไม่ได้ดูผ่านกล้องนะ อ๋อนี่ก็เกือบ ได้ระหว่างกลางครับเอียงซ้ายขวาอย่างนี้ครับเอียงมาข้างนี้นิดครับ ล็อกไปเลยอย่าให้เกินเลย เห็นไหม เห็นไหมครับ แบบเกือบติดนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่จุ๊บก็ได้ผมเป็นล้อเก่านะฮะใครไปทำก็หาจุ๊บกลมมาใส่นะครับไม่ให้มันขูด เข้าใจกันนะครับ อันนี้ผมล้อเก่าแล้วมาสาธิตเฉยๆไม่ได้ขึ้นให้ลูกค้าไม่ได้อะไรนะฮะ นี่เราได้แล้วเนี่ยมันติดแล้วใช่ไหมเนี่ยแล้วก็มาหมุนตรงข้ามเลย เนี่ยใช้มือหมุนนะครับ มือหมุนตรงข้ามเนี่ยแล้วมันก็จะห่างออกไปเห็นไหมครับ หมุนไปสักนิดนึงพอห่าง ถ้าข้างไหน มันกินเกินไปแล้วก็คลายครับ แรกๆก็จะเพิ่งหมุนเข้าอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวมันจะตึงเกินไปหมุนด้วยคลายด้วยเดี๋ยวจะมาไล่รอบก่อนแล้วค่อยนี้ครับนี่อยู่ระหว่างกลางแล้วครับมองด้วยกล้องไม่เห็นนะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงมันต้องให้อยู่ระหว่างกลางผ่านสายตาเราไปนะครับ ช่องว่าง ยังไงดี มองผ่านกล้องผมไม่เห็นว่าจะ อธิบายยังไงแต่คือต้องเข้าใจครับมันต้องอยู่ระหว่างกลางของดุมฮะมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ได้นะครับ อยู่ระหว่างกลางดุมครับหนึ่งอย่างแล้วความกลมใช้ตัวนี้ครับสายซ้ายขวาใช้ตัวนี้ครับ ถ้าสายไปทางซ้ายสายไปทางขวาก็ใช้ตัวนี้นะซ้ายขวา ตอนนี้ก็เกือบได้แล้วฮะ เราใช้มือขันมาก่อนยังไม่ได้ต้องใช้ที่ขันเลยฮะ นี่ ค่อยๆบีบเข้าไป นี่บีบเข้าไปนิดนึงครับเริ่มติดแล้ว มาหมุนข้างนี้ฮะ หมุนเข้าไปหน่อยหนึ่งพอ ยุบนี่สำคัญเลยนะครับวิ่งดึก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 เลยนะฮะ มันจะมีติดที่เสียงมีจะมีเสียงหน่อยไหมครับ ตรงไหนมีเสียงนะครับให้เราขันทั้งชุดเลยครับทุกตัวเลยนี่อธิบายให้ฟังครับนี่1 2 3 4ประมาณ 3-4 ตัวที่ช่วงที่มันติดนะครับ ได้ยินเสียงนะฮะว่ามันติด นี่เดี๋ยวผมใช้มือขันไปก่อนครับนี่ขันเข้าไปสักประมาณเกลียว2เกลียวนะ หายไปแล้วครับ เห็นไหม จะหายไปแล้วเราต้องไล่อย่างนี้ไปก่อนครับก่อนที่เราจะไล่รอบใช้มือขันไปเรื่อยๆก่อนนะ เนี่ยมีเสียงอยู่เสียงตรงไหนไม่รู้ นี่อ๋อติดความกลมนะครับแล้วก็ขันไปเลย ใช้มือนะครับหมุนไปก่อน เห็นตรงที่มันยุบไหมครับ ที่ว่ามันห่างกันเกินอ่ะ เราต้องไปคลายมันออกมาหน่อยนะฮะ ตรงไหนที่มันยุบเกินอ่ะส่วนมากจะเป็นรอยต่อล้อนะครับ รอยต่อจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของ ที่ใส่จุบลมนะครับฝั่งตรงข้ามก็โน่นนะ ตรงนี้ จะมีรอยต่อล้ออยู่ รอยต่อ ตรงไม่ตรงดุ้งไม่ดุ้งขึ้นอยู่กับราคาราคาแพงๆก็จะ สภาพดีขึ้นมันเยอะกว่า ติดขันไว้ก่อนนะครับนี่ ไม่เป็นไรครับทำงานมือเดียวเนี่ยนะครับ ไล่ขันให้รอบก่อนพอมันเริ่มได้แล้วแล้วมือเนี่ยครับนิ้วเนี่ยนะครับ บิดมันเข้าไป บิดให้ตึงๆมือไปก่อนครับ อันไหนมันหลวมก็ขันให้ตึงมือไปก่อน ใช้มือเนี่ยนะครับ บิดเข้าไป จนคิดว่ามือหมุนไม่ได้แล้วค่อยมาใช้ที่หมุนนะครับที่ตั้งครับ เห็นกันหรือเปล่าครับ ติด ติด ติดข้างไหนครับ ติดข้างนี้ครับ นะ มองเห็นไหมครับช้าๆครับเดี๋ยวผมพยายามทำให้ช้าให้เห็นเข้าใจครับ มันจะติดข้างนี้ครับถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเห็นชัดเลยครับมองผ่านกล้องนี้จะเห็นแล้วครับมันติดข้างนี้ ข้างนี้จะไม่ติดครับ จะทำไงให้มองเห็นชัดดีนะเนี่ย เดี๋ยวผมขยับไปข้างหน้านะให้มันอยู่ติดที่ดำๆแล้วน่าจะมองเห็น ติดที่ดำๆมองเห็นไหมครับ นี่ ติดแล้วก็มือมาขันฝั่งตรงข้ามแล้วมันยังหมุนเข้าอยู่นะครับ ขันเข้าไป ล้อมันจะโยนมากเลยครับรู้สึกมันจะยุบยุบยุบ เนี่ย ยุบขึ้นยุบลงมากเลยล้อนี้ครับ เดี๋ยวเวลาใส่ยางแล้วมันจะยางจะช่วยครับ เป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวผมจะลองตั้งดูแล้ว เห็นกันหรือเปล่าครับ ติดด้านหลังครับผมจะไล่กลมทีเดียวเลย3อย่าง ใกล้เคียง ด้านกลม ไขไปก่อนครับยังไม่ไขรอบนะ เขาเรียกอะไรอะ ไขยังไม่หมดรอบครับต้องค่อยหมุนไปหน่อย ทีละนิดทีละนิดเข้าไปครับ เหมือนว่ามันจะไล่ไปเรื่อยครับ ตัวที่นิ่มพอเราไขตัวนี้เข้าไปครับ ตัวที่นิ่ม มันก็จะไปดึงไปคลายไปเราต้องไล่เป็นรอบไปแล้วครับ ดูท่าทางครับ เพราะตัวนี้มันบังคับอยู่ เห็นไหม เราตั้งไอ้พวกนี้ประคองไว้เลยครับ แล้วงานจะออกมาเนียน เป็นแนวทางครับถ้าจะสอนจริงๆต้องมานั่งสอนดีกว่า นั่งสอนตัวต่อตัวผมว่าเป็นเร็วครับ ถ้ามีโอกาสแบบนั้นจะดีกว่านะฮะ ทีนี้เป็นแนวทาง ก็เทคนิคผมก็สอนไปหลายคนนะครับเป็นไปหลายคนแล้ว แต่จะโยนซ้ายขวาเยอะครับกล้องไม่เห็นนะฮะ ได้ยินเสียงไหมครับจริงจริงผมจะให้ปล่อยมันเป็นรอยช่างมันครับล้อเก่าครับ เพราะว่าจะได้มีความรู้สึกอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาอย่างละหน่อยครับเราตั้งไปเลยครับ เนี่ย เราหมุนฝั่งตรงข้ามครับเอียงข้างไหนก็หมุนฝั่งตรงข้ามไปหน่อยนึงครับอย่าหมุนเยอะครับ ถ้าหมุนแล้วมันหน่อยนึงมันไม่มาจะตึงแล้วก็คลายอีกฝั่งช่วยครับ ทำอย่างนี้แหละฮะ ถ้ามันมาแบบอย่าให้มันตึงรีบๆตึงนะครับต้องค่อยๆค่อยๆไป เราจะบีบวงกลมเข้าไปอีกหน่อยนะครับ เอาตัวนี้เข้าไปครับ ความกลมต้องสำคัญนะครับสำคัญหมดทุกอย่างนะครับแต่ความกลมตั้งยากครับ ถ้าที่ลวดมันตึงเราไม่ไล่ตั้งแต่แรกมันกลมจะตั้งยากครับ สายซ้ายขวาจะตั้งง่ายหน่อย ความคิดของผมนะครับเทคนิคใครเทคนิคมันครับ แต่ตั้งรวมๆออกมาแล้วก็ใช้งานได้เหมือนกันทุกคนครับ ที่บนท้องถนนได้นะครับ ผมเหมือนไล่รอบแล้วครับค่อยๆขันเข้าไปให้ครบรอบเมื่อกี้ไม่ได้เริ่มที่จุ๊บลมนะครับ ผมเริ่มที่ตรงไหนติดตรงนี้ครับเข้าใจนะครับ ที่ตรงไหนมันติดตรงนี้เราก็พยายามจำนะครับ36ซี่ แต่ถ้าทำบ่อยๆนะครับบางทีความตึงของมือเนี่ยเราจะรู้เลยครับ ว่า ไล่มาครบรอบแล้วมันเริ่มตึงแล้ว สังเกตความตึงของมือนะฮะ ตัวไหนมันหลวมหน่อยก็เบิ้ลรอบไปเลยครับ ตัวไหนมันฝืดพอๆกันก็ หน่อยเดียวครับ ครึ่งรอบ นี่ตัวนี้หลวมครับผมเบิ้ลไปแล้วเห็นกันหรือเปล่าครับ โอ้ไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยว กลัวจะไม่เข้าใจกันนะ ขึ้นมาหน่อย ขึ้นมานิดนึง เห็นไหมครับอย่างนี้เห็นไหมครับน่าจะเห็น มือบังเนี่ย เอาแค่ความเข้าใจแล้วกันครับ เน้นกลมครับกลมกระต่ายพร้อมกันไล่ๆไปเลยครับ ล้อเก่าแล้วครับไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เอามาสาธิตครับ เนี่ยมันเริ่มติดตรงนี้ผมก็เล่นไปสามซี่แล้วครับก็ไล่ไปเลยครับ เริ่มติดไหนก็เลยมาไล่รอบอะ เท่าไหร่แล้วครับ 10แล้วครับ 11 12ไล่ไปก่อนครับ ไล่ทีละนิดนะครับอย่าเพิ่งขันเยอะนะครับ ค่อยๆไปค่อยๆไปครับ กดเข้าไปทีละนิดทีละนิดก่อนครับถ้าตรงไหนมันหลวมมากก็เบิ้ลไปหน่อยเนี่ยอันนี้หลวมมากครับ เข้าใจนะครับเห็นไหมฮะ ตรงไหนมันหลวมมากเราก็เบิ้ลเข้าไปตรงไหนมันตึงๆมือสังเกตมือนี้เราต้องนี้ด้วยครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องคอยสังเกตความตึงของมันด้วย ความหนักของมันเนี่ยเวลาเราขัน ถ้าทำเกิดความชำนาญแล้วก็ จะสะดวก จะเกิดความเร็วอะนี่มันครบรอบแล้ว ครบรอบก็ลองหมุนดูอีกรอบนึงครับ อีกครั้งนึงครับหมุนลองอีกครั้งนึง ดูความกลมได้ไหม สังเกตมองเห็นไหมครับความกลม ยังติดอยู่ครับ แล้วก็เราก็ปล่อย อย่าเพิ่งไล่รอบครับไล่ที่ติดก่อน แล้วค่อยมาไล่รอบทำไปเรื่อยๆครับมาข้างนี้เยอะครับ เอียงมาข้างนี้เยอะครับ เราก็มาขันข้างนี้เลย เอียงข้างนะ เวลาเอียงข้างครับ เอียงข้างเนี่ย ติดข้างไหนแล้วก็มาขันอีกฝั่งนะครับ ขันให้พอๆกันนะครับ พยายามให้ซี่ลวดทุกซี่ตึงเท่ากันนะครับความตึงของซี่ลวดนะ แล้วมันจะทำให้ที่ล้ออยู่ได้นานครับ ใช้งานได้นานนะ เราไล่ไม่ค่อยมีส่วนไหนติดเราจะไล่รอบครับโดยตัวนี้ครับ ไล่รอบตีนี้เข้าไปครับ สูตรผมนะครับเทคนิคผมนะ เห็นไหม มันมีเสียงติดอ่ะ เสียงที่ติดเนี่ยเราเริ่มจากตรงนี้เลย36ซี่ ผมจะเริ่มตรงนี้นะฮะแล้วก็นับไปเลย36นี่ครับไล่ไปค่อยๆเข้าไปละ10ละ11ละ12ละ15 6 17 8ผ่านจุ๊บแล้วครับผมจะไม่เริ่มที่จุ๊บนะ เพราะว่าล้อมันกลมไม่กลมมันเริ่มตรงที่มันติดดีกว่า ของผมไม่เหมือนใครครับเทคนิคผม บางคนไปเริ่มตรงจุ๊บผมไม่นับเอาลืมนะครับ18 19 20 21ละ2 23 24 25 26 26 7 9 30 31 36ซี่ครับโดยประมาณนะครับพอเราไล่รอบแล้วเราก็หมุนดูอีกที ตรงไหนมันติดมากก็มาไล่เป็นจุด อันนี้ก็เรียกไล่เป็นจุดนะฮะ อย่าเพิ่งขันแน่นหลายรอบนะค่อยๆทีละชิ้นทีละชิ้นไปก่อน ไล่เป็นจุดไปก่อน ร้อนทุกแดกทุกแดกได้ไปหมดเลยครับ แต่มียางช่วยเดี๋ยวก็จะดี ถ่ายแล้วจะดีขึ้นครับตรง ที่ไม่สาย ไม่สายไม่สั่น พอใกล้เคียงครับไล่รอบ ไล่เป็นรอบครับโอ้ย ตึงแล้วนี่หว่าครับ ตึงไม่รู้ตัวเลยว่ามันจะตึงแล้วมือยังขันได้อยู่เยอะนะเนี่ยดูครับตึงครับ ดูความตึงเนี้ย กดไม่กระดิกเลยครับ เกือบได้แล้วครับเดี๋ยวผมจะไล่รอบอีกสักรอบสองรอบครับ นี่ติดตรงนี้ นี่ด้านนี้ได้ยินเสียงไหมครับ ไล่เลยไล่ครบ36ซี่ไป2แล้ว3 4 5อ๋อตรงนี้มันใกล้จุกครับ สังเกตมือนี้นะครับอย่าให้ออกแรงมากเกินไป ให้พอๆกันทุกซี่ครับตัวไหนมันหลวมหน่อยก็เบิ้ลมันนิดนึง เบิ้ลรอบเบิ้ลรอบ พยายามให้ซี่ลวด เท่ากันหมดทุกซี่ ซี่ลวดตึงเท่ากันหมดทุกซี่นะครับ ล้อจะอยู่ได้คงทนนาน ต้องตึงนะครับไม่ตึงหย่อนไม่ได้เลยครับตึงครับ ตึงมือเลยครับ แต่อย่าตึงมากนะครับผมเคยตั้งดุมแตกมาแล้วนะ ซี่ลวดเล็กๆเนี่ยมันตึงเราไม่รู้ตัว ซี่ลวดสั้นๆนะไม่เล็กๆนี่ก็ถือตึงมากแล้วนะครับเนี่ย ได้ เช็คความไอ้นี่ก่อนอีก เป็นจุดไปเช็คเป็นจุดอีกหน่อยได้ครับ เดี๋ยวผมจะไล่รอบอ่ะจะเอาเสร็จแล้ว จะเอาเสร็จเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงเห็นไหมติดตรงนี้นะครับดูนะเทคนิคผมนะมันติดตรงนี้ฮะ นี่ติดช่วงนี้ เริ่มไขก่อนหน้านี้นิดนึงครับ36ซี่ไล่ไปเลยครับ 4 5 6 7นับว่าอย่าลืมครับ8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 3 4 3 1 3 2 3 3 3 4 3 5 3 6ครับ ได้รอบแล้วตึงเหมือนกันครับ ต่อไปก็แต่งนะครับแต่งเป็นจุดนะ เริ่มตึงไปหมดแล้ว เข้าใจนะครับ ใครดูคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าไม่เข้าใจครับ ลองทักมาถามผมนะ ผมแนะแนวทางได้นะ ใจอยากจะสอนเลย สอนเป็นรายตัวนี้ก็ดีนะครับ ถ้าอยากมีความรู้นะถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านผมมาผมสอนให้ ไม่หวงวิชา ติดตัวไปก็ไม่ได้อะไรครับตายไปก็ไม่ได้ สู้วิชาเผยแพร่คนอื่นดีกว่าครับ เอานะผมจะ ตั้งกลมแล้วนะ ตั้งสายครับพูดผิด ผมจะตั้งสายแล้วนะจะบีบสองตัวนี้เข้าไปนะครับ เอาให้ได้มากที่สุด ถ้าคิดว่ามันจะตั้งได้นะครับ ขั้นตอนนี้ขันทีละจิ๊กเลยนะครับเพราะว่ามันตึงมากแล้ว บีบเช็ค ที่ช่วยอีกทีครับให้มันลงร่องให้ดีครับ แต่จริงๆน่าจะบีบตอนที่มันนิ่มๆหน่อยนะลืม9คู่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9พอบีบแล้วมันขยับมานิดนึง ล้อเก่านะไม่ใช่ล้อใหม่ แต่บางทีล้อใหม่ก็ไม่ค่อยไม่ตรงก็มีเหมือนกันครับ รอยต่อครับมีปัญหารอยต่ออีกแล้ว นิดหน่อย ให้ดูครับ ให้ดูครับ เห็นไหมครับ มันจะโยนอยู่นิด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  แต่นี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับเดี๋ยวยางช่วยครับ เห็นไหมครับ นิดเดียว มองที่กล้องยังไม่ค่อยเห็นนะ สังเกตเห็นไหมครับ มันจะดิ้นซ้ายดิ้นขวานิดนึงครับแต่ก็ แค่นี้ถือใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวใส่ยางไปมัน ช่วยเยอะมากแล้วนี่ถือว่านิ่งแล้ว ถ้าไปล้อดีดี บางวงเราตั้งนี่กลมนิ่งเลยนะแทบจะไม่กระดิกเลยครับ ล้อที่ตั้งง่ายที่สุดล้อเหล็กครับ รอยต่อล้อเหล็กจะเนียนกว่าล้อปีเนียม ดูครับ ล้อไม่มีปัญหาผมตั้งนะประมาณไม่ถึง15 นาทีครับ ต่อวงหนึ่งนะครับ พอใส่ขึ้นแท่นแล้วนะครับไม่ใช่รื้อจากรถรื้อจากรถก็อย่างน้อยก็ต้องเกือบเกือบชั่วโมงครับกว่าจะถอดล้อถอดยางตัดซี่ลวดสางเข้าไปอีก เป็นชั่วโมงนะครับ ถ้ารื้อจากรถนะครับ นี่ครับแนวทางก็เป็นอย่างนี้แหละครับแค่นี้แหละไม่มีอะไรยุ่งยากเท่าไหร่ครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนครับมองเห็นสิ่งที่มองเห็นไม่ยุ่งยากครับ ถ้าระบบสายไฟระบบอะไรครับมองไม่ค่อยเห็นนะมันอยู่ข้างในครับยุ่งยาก หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับใครหลายคนนะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ